This is Rajadamnern.
เริ่มแล้วครับกรุ๊ปบีนัดที่สองครับเปิดหัวครับฝ่ายแดงยอดขุนศึกจากเกียรติเพชรครับเอ็กซ์ต้ารองสมัครอบจอุดรธานีครับมีสามคะแนนขึ้นเวทีในฐานะจ่าฝูงครับเจอขุนศึกเอกจากเพชรยินดีครับวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ยังไม่มีคะแนนครับ
เอาครับคะแนนของทางด้าน เอ็กซ์ตร้าวันนี้เนี่ยจะถูก freeze เอาไว้นะครับเพราะว่าเขาตกตาชั่งเมื่อวานครับคนที่จะมีคะแนนได้ก็คือนันวันมาริโอครับแต่ต้องช่วยตัวเองด้วยครับในการชนะในวันนี้ครับ
ถูกต้องครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าไฟที่ผ่านมาเนี่ยฮวนมาริโอมีแผลนะครับแต่ต้องดูว่าแผลบนสีหน้าจะเท่ากับแผลในใจหรือเปล่าครับวันนี้จะแก้ไขสิ่งนี้ได้หรือเปล่าครับฮวนมาริโอครับเพราะว่าแหมไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่าหนักหน่วงครับแต่ว่าไฟนี้เนี่ยแน่นอนตัวเขาเองเนี่ยก็เตรียมเรียกว่าเตรียมกำปั้นมาสู้เหมือนกันครับพี่ติ๊บครับ
โอ้ ก็น่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นน่าตื่นเต้นแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ เอ็กซ์ต้านี่ชัดเจนแล้วครับรูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบกว่าครับขณะที่วันมาริโอครับประสบการณ์การผ่านมวยก็ต้องบอกว่าโชกโชนครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Muay Thai สามยกหรือว่ารูปแบบ Muay Thai ห้ายกครับการที่เขาได้มีโอกาสมาร่วม RWS Rajadamnern World Series นี่คือฝันสุดท้ายของเขาครับกับชีวิตนัก Muay Thai ครับ
เอาครับไปดูกันครับ ล็อกขวางโอ้โหจังหวะขวางครับ ถ้าดูแล้วมาเล่นวงในเนี่ยก็น่าจะลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าอาวุธเก่งของเอ็กซ์ตร้าเขาก็คือวงในครับทางด้านวันมาริโอครับวันนี้นี่ได้ต้องแก้เกมครับดูอยู่ที่ว่าวางแผนมาแบบไหนครับ
ถูกต้องครับนี่แหละฮะคือความสนุกนะครับโอ้โหดูครับเปิดมายกแรกแบบนี้ครับนี่แหละฮะความสนุกของรายการ RWS นั่นนะครับสามยกเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นการวางแผนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆไม่สามารถดูเชิงได้ครับแล้วแน่นอนครับตอนนี้เราดูได้เลยครับว่าเอ็กซ์ต้าเนี่ยวางแผนมาเดินเลยครับไม่ปล่อยช่องทางให้ฮวนมาริโอได้ออกหมัดเลยครับ
แม่ดูครับนักชกรุ่นเก่าอย่างวันมาริโอครับไม่หนีแล้วก็ไม่กลัววงในแล้วครับ ปักหลักรัดสู้ด้วยเลยครับแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบครับต้องดูครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เราเห็นครับตอนเปิดตัวในวันมาริโอบริเวณกลางหน้าผากเขานี่เหมือนจะแผลเก่ายังยังมีรอยอยู่เลยครับ
อืมนั่นแหละครับอาจจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นจุดที่ทำให้ทางด้านเอ็กซ์ตร้าเนี่ยโอ้ดูครับเข้ามาอีกแล้วครับสับศอกครับเอ็กซ์ตร้าครับสับศอกอีกทีครับ
โอ้
โอ้ค่อนข้างที่จะมาดุเลยครับทางด้านเอ็กซ์ตร้า
นี่แหละครับแต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะ ไม่ได้คะแนนครับทางด้านของเอ็กซ่าแต่ดูครับไม่ละเลยโอกาสไม่ละเลยความพยายามครับนี่ครับโอกาสสำคัญในการขึ้นมาโชว์ครับบนเวทีอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องชกแบบนี้นี่แหละครับแต่ว่าฮวนมาริโอเองเนี่ยต้องบอกว่าแก้เกมยากอยู่เหมือนกันครับนาทีนี้เนี่ยถ้าออกหมัดไม่ได้เนี่ยน่าจะลำบากอยู่เหมือนกันครับ
อืม นี่แหละครับก็เป็นความกดดันที่เห็นชัดเจนสำหรับวันมาริโอแหละครับถ้าต้องการที่จะได้คะแนนในการชกครั้งนี้ต้องทำอะไรสักอย่างครับเพราะว่ารูปเกมณตอนนี้เห็นชัดเจนครับว่าเอ็กซ์ต้าเนี่ยเป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้ครับด้วยรูปร่างสรีระที่ได้เปรียบครับสร้างความกดดันได้ดีพอสมควรเลย
อืมเอาครับแต่จะขึ้นมาบนเวทีผมเชื่อว่าหัวจิตหัวใจทั้งคู่นี่สู้เต็มที่อยู่แล้วครับ เอาครับหมดยกแรกครับดูลักษณะการระบบการหายใจของวันมาริโอก็ยัง สบายๆอยู่นะครับเช่นเดียวกับทางด้านเอ็กซ์ตร้าครับก็ถือว่าสบายๆครับ
นี่แหละครับบ่งบอกถึงความพร้อมของร่างกายของนักกีฬาทั้งสองคนครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พี่เลี้ยงจะแก้เกมแล้วนะครับ
Rajadamnern World Series ครับยกแรกผ่านไปคะแนนเป็นยังไงนี่น่าสนใจมากครับ
อ่าครับนี่ครับคะแนนที่ออกมาครับเอ็กซ์ตร้าครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ทั้งสามเสียงครับในยกแรกครับสิบต่อเก้าครับ
อย่างที่บอกครับว่างานหนักของควันมาริโอเหมือนกันครับจะแก้เกมยังไงครับเพราะว่าแหมยกแรกเนี่ยต้องบอกว่าเอ็กซ่าเนี่ยวางแผนได้ดีมากครับไม่ทิ้งระยะให้วันมาริโอได้ออกมาแต่ดูครับ ยกนี้เนี่ยวันมาริโอต้องหาระยะให้ตัวเองออกหมัดให้ได้ครับนี่ครับอาวุธเก่งของเขาครับแต่ดูครับเอ็กซ่าเนี่ยต้องบอกว่าไม่นิ่งครับนี่ครับมีศอกกลับมาทีนึง
โอ้ยตวัดสายก้านคอครับหล่นเลยครับต้องนับครับกรรมการจิรสิงห์ครับสับมือนับแล้ว ส่งไล่เอ็กตาไปที่มุมแล้วครับนับห้าหก นะครับนักมวยต้องอยู่ที่มุมนะครับไม่งั้นกรรมการจะหยุดนับครับเป็นผลประโยชน์ของคู่ต่อสู้ไปเลยครับเอาแล้วครับผ่านได้ต้องดูครับนาทีทองแล้ว
โอ้โหนี่ถือว่าเต็มๆเหมือนกันครับจังหวะเตะก้านคอครับนี่ครับกระโดดเตะสองชั้นอีกทีนึงครับตอนนี้ ยังไหวหรือเปล่าครับแต่ดูสภาพร่างกายวันมาริโอนี่ดูเหมือนว่าจะฟื้นแล้วนะครับ
แน่นอนครับว่านักชกคนนี้เนี่ยทนครับทนจริงๆครับแม้ว่าจะล้มกี่ครั้งแกก็พยายามลุกสู้ทุกครั้งครับหัวใจเกินล้านครับแต่นาทีนี้หัวใจอย่างเดียวไม่พอครับต้องมีอาวุธด้วย
ดูครับจะแก้เกมยังไงครับถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตครับช่วงพักยกนี้วารุณีสองลพินแล้วก็เสียบดนัทเดชวชิระรัตนวงศ์นี่เข้ามาแก้เกมให้กับวันมาริโอเองครับถือว่าแก้เกมเครียดครับแต่ว่าต้นๆดูเหมือนว่ากำลังจะมาได้ดีแต่ว่าโดนตวัดสายก้านคอครับทำให้แหมต้องบอกว่างานหนักแล้วก็งานยากแล้วครับแบบนี้
ตอนนี้เครียดหนักกว่าเดิมครับโดยเฉพาะเสียโบ๊ทครับไม่เป็นไรครับบนเวทียังพอมีเวลายังมีจุดเปลี่ยนเกมได้ครับท่านั้นวันมาริโอครับดูว่าจะฟื้นแล้วครับเดินเข้าไปครับเจอแข้งขวาของเอ็กซ์ตร้าครับแต่ตอนนี้เอ็กซ์ตร้าก็ออกมาตั้งรับแล้วครับเสียบครับโอ้ยนี่ครับ
เอา
หมุนได้ครึ่งรอบครับเจอศอกของทางด้านเอ็กซ์ตร้าเข้าไป
แต่ว่าคอนมาริโอเองก็สร้างปาฏิหาริย์มาหลายต่อหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ครับโดยเฉพาะบนเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ สังเกตดูครับ ถ้านักชกยังไม่ยอมครับเกมก็ยังไม่จบครับแต่ดูครับแข้งขวาของเอ็กซ์ตร้ามาอีกทีครับต้องบอกว่าไม่ปล่อยให้ควันมาริโอได้ออกมาครับนี่ครับจิ้มสั้นๆไปเลยครับ
ดูครับหลังๆวันมาริโอครับ เวลาจะชนะคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายพลิกเกมแล้วก็เอาชนะน็อกแบบไม่ครบยกครับวันนี้มาดูครับมาถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าทุกอย่างครับตอนนี้นี่กดดันแล้วก็อึดอัดมากๆครับสำหรับวันมาริโอถ้าต้องการมีคะแนนในวันนี้ต้องแก้เกมไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่างครับแชมป์
ยังมีเวลาเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยยังเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับแต่ที่แน่เนี่ยเหมือนว่าต้องพยายามให้มากขึ้นครับ ขยับเข้าไปครับโอ้โหตอนนี้นี่เดินเข้าไปก็เจอหมัดเจอศอกของท่านเอ็กซ์ตร้าสกัดเอาไว้ครับและจังหวะขวางเมื่อสักครู่นี่โอ้โหต้องบอกว่า คอแทบหายครับ
แข็งแกร่งเลยทีเดียวครับแต่โอ้โหดูครับจิ้มสั้นๆครับคือ ต้องบอกว่าควันมาริโอเนี่ยทนก็จริงครับยังพยายามเดินครับแต่ยังหาเป้าไม่เจอครับเพราะว่าเอ็กซ์ตร้าเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ปล่อยให้ออกอาวุธได้ถนัดเลยครับ
สามนาทีในยกนี้จบแล้วครับเดี๋ยวมาดูแล้วครับการแก้เกมครับ วรุณีสองพลจิตครับเทรนเนอร์ของวันมาริโอนะครับก้าวขึ้นเวทีแล้วครับ เสี่ยโบ๊ทก็อยู่ที่มุมแล้วครับเดี๋ยวคงเดินมาแก้เกมครับถือว่าเป็นงานหนักเลยครับ สามนาทีที่เหลือครับแม่
ยกสุดท้ายแล้วนะ
แม่ยกแรกชนะยกสองได้นับเดี๋ยวมาดูคะแนนครับน้ำเงินวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
หนึ่งนับครับก็นี่ครับคะแนนที่ออกมาก็คือสิบต่อแปดครับ เป็นทางด้านเอ็กซ์ตร้าที่ชนะไปทั้งสามเสียงครับยกสุดท้ายครับ
นี่ครับอย่างที่บอกครับรายการ RWS Rajadamnern World Series ของเรานะครับมีการเปิดเผยคะแนนในทุกๆยกของทุกๆคู่ต้องบอกว่าเป็นรายการแรกและรายการเดียวในโลกนะครับที่ทำแบบนี้เพื่อความโปร่งใสนะครับเอาละฮะบนเวทีตรงนี้ต้องดูแล้วนะครับว่าควันมาริโอจะงัดอะไรออกมาให้แฟนๆได้ดูครับแหมหันไปมองเสี่ยโบ๊ทเลยครับว่าจะทำยังไงดีครับมัดหนึ่งสองสามยังหาเป้าไม่เจอครับ
โอ้ พยายามจะท้าทางด้านของเอ็กซ์ต้าแลกบัตรครับแต่ว่าต้องต้องชื่นชมเอ็กซ์ต้าวันนี้ครับวางหมากวางเกมมาได้ละเอียดละเมียดละไมดีเหลือเกินครับไม่แลกหมัดเลยครับหนึ่งสองนี่ออกแข้งตลอดครับมีจังหวะจับในเสียบเข่าทำให้วันมาริโอครับไม่ได้ชกในเกมของตัวเองครับวันนี้
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือรัดกุมมากๆครับที่สำคัญคือมีลูกเตะก้านคอด้วยครับโอ้นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปครับเขาโด่งดังมาจากอาวุธเด็ดก็คือเข่านะครับ แต่พอมาการพอเปลี่ยนปรับสไตล์มาชกสามยกเนี่ยมันจะต้องมีอาวุธเพิ่มเติมครับอย่างที่อองตวนบอกเลยครับชกสามยกกับห้ายกมันไม่เหมือนกันจริงๆครับ
ถูกต้องครับการวางแผนนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับแล้ววันนี้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Extra เนี่ยวางแผนทำให้ควันมาริโอชกได้ไม่ถนัดแต่ตอนนี้มีแผลเหมือนกันครับแน่
อ้าว อ้าวแตก โอ้โห เลือดมาแล้วครับนี่แหละครับนี่คือเสน่ห์ของอาวุธ Muay Thai ครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บ้านของ Muay Thai เวทีราชดำเนินอาทรงเกตแห่งนี้ครับโอ้โหนี่แหละครับทุกเสี้ยววินาทีครับล้วนต้องระมัดระวังครับเพราะอาวุธ Muay Thai อันตรายทุกอย่างครับ
เฮ้ย
อ้า
หรือ
โอ้
วครับ
ว่า
ยโอ้ย
เอ
หรือ
โอ้โห
าครับเอาครับ
ว่า
โอ้โห
ลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับอย่างนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับต้องดูว่าหมอใจแข็งหรือเปล่าเขาจะเอ็กซ์ต้าบอกผมไปได้ต่อครับ
แล้วครับถือว่ายังมีโอกาสครับยังมีโอกาสครับคุณหมอบอกว่าได้อยู่น้องเขาไหวครับแต่ต้องรีบพยักหน้าบอกเฮ้ยหมอครับให้ผมชกต่อเถอะ
เอาแล้ว นี่แหละครับนี่แหละครับความไม่ยอมความอดทนความเพียรพยายามครับพยายามจนแล้วจนเล่าแล้วก็สำเร็จตอนนี้ครับแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นว่าเขาชนะแต่ว่าสิ่งที่วันมาริโอพิสูจน์เห็นคือใจสู้แล้วก็ไม่ยอมจนกระทั่งสำเร็จแล้วครับดูครับได้ลุ้นได้เฮครับตอนนี้
เอาครับลุ้นครับโอ้โหนี่ครับเลือดไหลออกมาพอสมควรครับอยู่ที่ว่า
โอ้
วันมาริโอนี่จะเปิดแผลได้หรือเปล่าครับขยายแผลโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่เจอทางนั้นเอ็กซ์ต้าเข้าไป
นี่ครับวินาทีสำคัญนะครับของวันมาริโอครับจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าเอ็กซ์ต้าบอกแพ้ครับใจหัวใจครับไม่สนใจครับโอ้โหลงนี้เดินใส่เดินทำเลยครับไม่สนใจครับ
โอ้ โห แม่เอ็กซ์ต้าชกแบบนี้นี่คือเหมือนว่าไม่ได้ต้องการจะเอาชนะครับแต่ว่าต้องการระบายอารมณ์ของตัวเองแหละครับพยายามจะเปิดแผลวันมาริโอตั้งแต่ต้นเกมครับแต่ว่าการเป็นทางด้านของวันมาริโอครับที่ทำให้เอ็กซ์ต้าแตกก่อนครับแล้วก็ตอนนี้นี่เหมือนจะมีอารมณ์ครับวันมาริโอลุยเข้าไปเอา
เอาครับมีอารมณ์ครับมีอารมณ์แต่หน้าตอนนี้นี่เปื้อนไปด้วยเลือดครับเลือดไหลออกเยอะพอสมควรครับ
โอ้
ดูครับจะมีการเรียกไปให้แพทย์ดูอีกทีหรือเปล่าครับย้ำไปครับทางด้านวันมาริโอครับ โอ้นี่มันถ้าเกิดสมมุติว่ามีการ พลิกผันแน่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่พลิกเกมได้เลยนะ
ถูกต้องครับแม่แต่น่าเสียดายเหมือนกันครับที่ฮวนมาริโอต้องบอกว่าวันนี้ช้าไปหน่อยครับถ้าเร่งเครื่องมาตั้งแต่ต้นยกแรกเนี่ยมีโอกาสครับแม่ใส่หัวเลยครับหมดยกที่สามแล้วบอกว่าแม่ไม่น่าเลยครับไม่น่ามีแผลเลยครับ
นี่แหละครับ
We have a winner by way of unanimous decision. Red Corner Extra รองสมัครอบจอุดร.